ครับสวัสดีครับนี่เจอช่างแมวครับวันนี้ก็มา มาดูช่างแมวไอ้แม่ช่างแมวนะครับทำไอ้ปิ้งเห็ดไข่ต่ำนะครับ เห็ดไข่
ตำทั้งแกง
นี่ครับเห็ดไข่ อันนี้เห็ดหน้าเห็ดแล้วให้เห็ดออกจะมีกลิ่นหอมนะครับ
โอ้ ว่ามันพูดได้
ที่ช่างแมวชอบมากนะครับ
แห้งละปะ
นี่เห็ดไข่ นี่เห็ดเห็ดละโงก เห็ดละโงกนะครับ อืมหน้าฝนแล้ว
โลเท่าได้ล่ะ โลเท่าได้ เอามันน้อยๆคนเอาอยู่หวะ มังนัดน้อยๆเอาอยู่หวะ
หน่อยเท่าไข่ดิ
ได้พอแข้งบ่แมว ฮะ เออ สิบห้าบาทก็พอขายแต่
ล้างนะ
โอ้เขาไปทำกัน
ทำไมดูสิเห็ด
เห็ดไข่อะนะ
อืม อืมเดี๋ยวพ่อจะน้ำล้างเนี่ยไว้เอาเอา
อัน <coughs> นี้เห็ดละโงกอะนะ
อืมถ่ายแล้วเห็ดละโงกถ่ายแล้ว เห็ดไข่อันนี้อะไรเห็ดนี่ช่างแมว ชอบกินมากนะครับ
อืม
ปิ้ง
เออไปจะสอบบทนี้
อืมหอม
อืม
ตำใส่พริก
เอ๊ะจะกินนะ
อ่าใบเตยก็จะชอบกิน
ถ้าจะกินเห็ดที่มันหวาน
อืมล้างนะครับ อืม อืมเดี๋ยวน้ำนี่เดี๋ยวไปราดโคนต้นไม้ เอาเชื้อมีเชื้อที่ใบ เนี่ยใบแก่ๆเนี่ย
เมื่อเมื่อไหร่จะถ่ายเตยอะถ่ายเตย
อืมถ่ายเตยเอาใบเตยอยากออกอ่า ถ่ายย่าล้างเนี่ยโอเค ล้างสักพักนะครับเดี๋ยวค่อยไปทำการปิ้ง
ปิ้งไม่ใช่ปิ้ง โอ้ย ถ่ายเตย
เห็ด เห็ดไข่นี่ก็ปิ้งตำเห็ดละโงกก็จะแกงนะครับ ก็ปิ้งตำเราแซ่บๆใช่ไหมใบเตย แซ่บบ่
บอก
<laughs>
เอา
นี่เห็ดละโงกขาวนะครับ
อืม เห็ดละโงกเหลือง
อืมมันจะมีสองอย่าง
อืมเหลืองกับขาว
อืมเหลืองกับขาวนะนี่เห็ดละโงกขาว เห็ดไข่
เห็ดไข่
บางทีเห็ดละโงกอีก อีกพันหนึ่งจะเป็นสีเหลือง
อีกครั้งหนึ่งอ่ะ
อืม
บ่ได้เอาบ่ได้เอาน้ำเข้ามาทีหนึ่ง
ทำไม
อืมอ่ะล้างเสร็จแล้วนะครับเห็ดละโงกอ่ะ
เห็ดไข่นะ
เออเห็ดไข่เห็ดไข่
เอาเอาไม่มาปิ้งนะ
อืมเตรียมไม้นะครับแม่ช่างแมวเตรียมไม้มา ก่อเตาเรียบร้อยนะครับถ่าน อืมไม้อ่า ไม้ก็ไม้ไผ่ไม้อะไรแล้วแหละ
ปลา
อืม เหลาไม้นะครับ อืม เสียบ ที่โคนมันนะครับ ปิ้งให้สุก อืม หนึ่งชิ้น
แม่แมว
อะไร
เขาจะเอาผักอันนี้เป็นคำเด่นคำเป็นคำเด่นให้ไก่น้อยกิน
จ้าจ้า
ไม่ชอบกินอะไรหนูอีกปุ๊บ
ปิ้งสารกับปิ้งสิละ
อืม
แต่เอาที่มาเลย
แล้วเอาให้ไข่เขาปิ้งสิเหรอ ปิ้งคือเสียบลูกชิ้นนั่นแหละ อืมปิ้งให้สุกแล้วค่อยตำนะครับก็ปิ้งพริกปิ้ง อ่าลูกเล็ก
ปิ้งนะอันนี้แก่ซะเนาะ นี่
เออน้อยแข่งกันเลยหรอแม่ปิ้งแต่นี่สอนนี่พอละ เล็กก็ไปแกง
เดี๋ยวเขาแก่
โอเคเดี๋ยวรอกลับนะครับ อืม รอแป๊บนึง อ่ะเริ่มเดือดแล้วนะครับ มันจะมีกลิ่นหอมนะเวลาปิ้งเนี่ย เออเดี๋ยวฉันต้องคอยกลับกัน ขัวไหม้ โอ้ร้อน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 โอ้ยโอ้ย ร้อนมากเลย โอ้ย นี่นะ อืมทีนี้ ขอจับนิดนึง อ่ะโอเคครับนี่ก็สุกแล้วนะครับเนี่ย ให้เย็นนะครับวางไว้ แล้วก็เตรียมการ ต้องเอาเล็กปิ้งมาปิ้งพริก
เอาตรงนี้มาวางไว้แบบนี้แล้วก็พับเข้าพับ
อืม
พริกให้สุกอีกทีนะครับเสียบพริกโอเคครับนี่พริกก็สุกอ่าพริกก็สุกแล้วนะครับ
ได้แล้วบ่
เดี๋ยวให้แม่จัดการนี่ใส่ชูรสหน่อย
เดี๋ยวข้างเตียง
อืมเดี๋ยวก็เตรียมหม้อ นี่ใส่ตะไคร้ใส่น้ำนะครับเตรียมอันนี้แกงเห็ด เราช่างแมวเอาตำเห็ด เน้นตำเห็ดนะครับ
ทายแต่อันนั้นน่ะอย่ามาทายกูใส่น้ำกูขี้อาย
เออ เสียไอ้อะเด็ บาด พริกใส่ ไอ้เขาเห็ดกันขนาดละแม่เอ้ย โขกตำ พริกก่อนนะครับ อืมแล้วใส่เห็ด ลงเข้าไป ตำให้ละเอียด ตำให้มุ่นนะครับ อ๋อ
น้ำลายออกปากอีเตยบาแล้ว
<laughs> เตยว่าน้ำน้ำลายแตกพกพาก มันจะมีกลิ่นหอม จะปิ้ง หอมใส่ก็ได้ฮะหอมกระเทียมใส่ก็ได้ ตำธรรมดาก็อร่อยแล้วนะครับเพราะว่าเห็ดอย่างเดียวก็อร่อยแล้ว มันจะมีความหอมความหวาน เห็ดละโงกนะครับเห็ดไอเห็ดไข่เห็ดไข่ เห็ดเรือเลย ส่วนมากจะชอบมาปิ้งตำนะเห็ดไข่ อืม อาหารอีสานนะครับ
เดี๋ยวแป้งนัวก็ได้
อาหารพื้นบ้านใส่แล้วมันเหรอ อืมเดี๋ยวใส่น้ำปลาร้านะครับ อ่ะแล้วก็เตรียมใส่น้ำปลา น้ำปลากะทิพรส อืม แล้วก็น้ำปลาร้าอ่ะปลาร้าอย่างนี้ น้ำปลาร้าสุกนะครับอืม โอเคลาไป อืม อืมแค่นี้ก็
ของแม่อะไรนะ
อืมนี่อะไรมารวมกันครับ รู้ตัวน้ำปลาร้าสุกแล้วก็โอเคแล้วอืมแล้วก็คนตำให้เข้ากัน คลุกให้เข้ากัน อืมเข้าน้ำเข้าเนื้อ ชิมนะเจ้าอ่าแล้วก็ชิมนะครับ โอ้อย่าใส่หลายๆชูรส อืม อืมโอเค ชิมให้อร่อยแล้วก็เตรียม อืมส่วนหม้อก็ต้ม เดี๋ยวดูวิธีการต้มเห็ด แกงเห็ดอีกที วันนี้เอาตำก่อน อ่ะเริ่มหิวแล้วงานนี้ แซ่บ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 เริ่มอยากแล้วหอมหอม
เออย่างแล้ว
แล้ว กินกับข้าวเหนียวนะครับ จำเลย อืมเราอยากชิมชิมกัน อืม อืม มันจะหอมหวาน อืม แซ่บครับเรียบร้อยครับ การทำตำเห็ดไข่นะครับ ที่ตำบลผาตั้งอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายครับของแม่แมวนะครับ
แกงเห็ดละโงก
อืม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เดี๋ยวไทยที่อ่ายังไงช่วยกดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับสู้ๆครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฝ้าไส้ไหม